ครับ มาครับ มา มื้อนี้มีลาบปลาดุก ลาบปลาดุกกับลวกดอกแค หัวหอม หอมมันนี่หวานหวาน ผักกับมา นำเลย บ่ต้องถ่า แซ่บอีกแล้วมื้อนี้ ไป ลาบปลาดุกแซ่บๆ คุยลงไป ครับ เข้ากัน เดิกปานใดก็กิน เลิกงานมา กินคือเก่า ของมันแซ่บ เข้ากันนำดอกแคครับ ดอกแคขุย คำนี้ไง จานน้ำหอม หอม หวาน แซ่บ หอมแขก เฮ้ย หอมเป็นไง ใส่ไปห่อไปเลย อีกจักคำ อีกจักคำ เข้ากันครับ เข้ากันนำหอม ห่อ มีประโยชน์ด้วยครับ ดอกแค แบบว่า มันแซ่บ บอกเลย ต้องลองเลย เฮ็ดเบิ่งนะครับ ปลาดุก
สวัสดีค่ะ
ปลาดุกแซ่บพร้อม อีกจักคำ ของมันแซ่บ หยุดบ่ได้ มัน ลาบปลาดุก มัน ใส่บักม่วงมันก็สิแซ่บ อีกคำ คำสุดท้ายละ ของแซ่บ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก เบิดแล้วครับ ได้อยู่ เบิดแล้ว หอม ครับ ตัวอีกหรือเปล่าครับ เอาเบิด โอเค เบิดแล้วครับ เอ้า คำสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดไปที่ ตุ๋ยลงไป